โรงเรียนอนุบาลคำตากล้า ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินภายนอกสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน โรงเรียนอนุบาลคำตากล้า คือ โรงเรียนหนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ที่มุ่งมั่นสร้างบุคลากรแห่งอนาคต ภายใต้บรรยากาศที่ร่มรื่น สวยงาม น่าอยู่ น่าเรียน พร้อมปลูกฝังวินัยดี มีมารยาท ไม่ขาดความรับผิดชอบให้กับนักเรียนทุกคนตั้งแต่ก้าวแรก ด้วยรากฐานที่มั่นคงและยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี นับตั้งแต่ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม โรงเรียนของเราตั้งอยู่ใจกลางอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร บนพื้นที่กว้างขวางกว่า ยี่สิบเจ็ด ไร่ ที่เปรียบเสมือนพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่ไร้ขีดจำกัด ทางโรงเรียนเปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลหนึ่งไปจนถึงประถมศึกษาปีที่ หก โดยไม่เพียงแต่ให้ความรู้ทางวิชาการ แต่ยังมุ่งเน้นการสร้างพื้นฐานชีวิตที่แข็งแกร่ง เพื่อให้นักเรียนพร้อมที่จะก้าวสู่โลกกว้างได้อย่างมั่นใจและภาคภูมิใจ ความพร้อมเพื่อการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง มีทีมผู้บริหารและบุคลากรที่มีคุณภาพรวม สิบเก้า ท่าน ซึ่งเปรียบเสมือนหัวใจสำคัญของโรงเรียน นำโดย นางสาวณัชชาสกุล เกษรศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลคำตากล้า และนายสถาพร สิงโต รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลคำตากล้า ที่มุ่งมั่นบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาลและการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ทำให้การทำงานร่วมกันของบุคลากรเต็มไปด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์ โรงเรียนของเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกและห้องเรียนที่ครบครันสำหรับทุกกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการรอบด้านของเด็กๆ ในห้องวิทยาศาสตร์ นักเรียนจะได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง สัมผัสกับปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ห้องคอมพิวเตอร์ คือพื้นที่ที่นักเรียนจะได้พัฒนาทักษะดิจิทัลที่จำเป็นต่อโลกอนาคต ห้องสมุด เป็นแหล่งขุมทรัพย์ทางความรู้ที่ส่งเสริมให้เด็กๆ รักการอ่าน และห้องดนตรีนาฏศิลป์ คือเวทีที่ให้นักเรียนได้ปลดปล่อยจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ผ่านเสียงเพลงและการแสดง นอกจากนี้ โรงเรียนยังใช้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เพื่อให้การเรียนรู้ไม่ถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องสี่เหลี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการให้เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องการเกษตรจากแปลงเกษตรของโรงเรียน การเรียนรู้ทักษะชีวิตที่ตลาด การเรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพที่โรงพยาบาล หรือการซึมซับภูมิปัญญาจากชุมชนท้องถิ่น กิจกรรมเหล่านี้ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้เชิงบูรณาการอย่างแท้จริงในการพัฒนาโรงเรียนของเราไม่ได้เกิดขึ้นอย่างปราศจากทิศทาง แต่ดำเนินไปอย่างมีแบบแผนภายใต้คำตากล้าโมเดลและกระบวนการ เอส ดี เค อี ดี แอล ที่เป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา คำตากล้าโมเดล เป็นแนวคิดที่หลอมรวมองค์ประกอบสำคัญเข้าไว้ด้วยกัน K Knowledge ความรู้ความสามารถที่ทุกคนมีและพร้อมแบ่งปัน H Head and Heart การทำงานด้วยสมองที่เปี่ยมไปด้วยปัญญาและหัวใจที่มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนอย่างแท้จริง A Awareness ความตระหนักรู้ในบทบาทและหน้าที่ของตน M โฟร์ เอ็ม การบริหารจัดการทรัพยากรอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ T เทคโนโลยี การนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยเสริมการเรียนการสอนและการบริหารงาน A Academy การส่งเสริมให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาวิชาการ K Keep Teamwork การทำงานเป็นทีมที่แข็งแกร่งและสอดประสาน L Law การยึดมั่นในกฎระเบียบ A Authentic ความแท้จริง ควบคู่ไปกับกระบวนการ S D K E D L ที่เป็นวงจรแห่งการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง S Setting Goal การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นไปได้ D Design การออกแบบกิจกรรมเพื่อพัฒนานักเรียนให้ตรงจุด K Keep Together การประสานความร่วมมือระหว่างบุคลากรและผู้เกี่ยวข้อง E Evaluate การประเมินผลตามสภาพจริงเพื่อนำไปปรับปรุง D Development การพัฒนาและต่อยอดนวัตกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ L Lesson Learn การถอดบทเรียนจากความสำเร็จ รางวัลที่แสดงถึงคุณภาพจากความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลและผลงานที่น่าภาคภูมิใจมากมาย เป็นเครื่องยืนยันถึงความสำเร็จที่มาจากการทำงานอย่างเป็นระบบ ผลงานของผู้เรียน การแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับเขตพื้นที่ รางวัลเหรียญทองและเหรียญเงินจากการประกวดเล่านิทานคุณธรรม และการแข่งขันร้องเพลงสากล การแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่ รางวัลชนะเลิศ การวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์และรางวัลเหรียญทอง เช่น การประกวดมารยาทไทย การเขียนเรื่องสั้นภาษาอังกฤษประกอบภาพ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ และรางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันภาพยนตร์สั้น และร้องเพลงไทยลูกกรุง ผลการแข่งขันมหกรรมแข่งขันกีฬาวิชาการ การแข่งการต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ คอร์สเวิร์ด ได้รับรางวัลเหรียญทองและทองแดง ในการแข่งการต่อสมการทางคณิตศาสตร์ เอ แมท ได้รางวัลเหรียญเงิน การประกวดสื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต โครงการโรงเรียนสุจริต ระดับเขตพื้นที่ ภาพยนตร์สั้นเรื่อง เงินที่เกินมา เอ็กต้ามันนี่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผลงานของครูและบุคลากร ผลงานเล่นเปลี่ยนชีวิต พัฒนาทักษะคิดผ่านภาพยนตร์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Best Practice ด้านนวัตกรรม โดยครูสิริพัฒน์ ปาวลี ผลงานรู้จักคำเป็นคำตายด้วยบอร์ดเกม รางวัลระดับดี โดยครูมัตนิยา กิตติวัฒนาสกุล ผลงานการ์ตูนตัวจิ๋ว พัฒนาการเขียนจากภาพ ได้รับรางวัลระดับดี โดยครูสกุณา ชัยโวหาร รางวัลดีเยี่ยม ครูประจำชั้นห้องเรียนคุณภาพ ด้านสื่อสร้างสรรค์ โดยครูนฤดี บัวเทศ ผลงานของผู้บริหาร รางวัลผู้บริหารดีเด่นเนื่องในวันครูแห่งชาติ รางวัลเสมา ปอส โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้รับการยกย่องเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านคุณธรรม และรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหาร ผลงานของสถานศึกษา โรงเรียนของเรามีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศในหลายด้าน ที่มีการันตีคุณภาพด้วยรางวัลและใบรับรองต่างๆ เช่นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสามดาว การรับรองเป็นบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับปฐมวัย และผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในระดับ เอ เอ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนป หก ที่ได้คะแนน โอเน็ต วิชาภาษาไทย ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไปเกินครึ่งหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลคำตากล้ามุ่งมั่นที่จะเป็นมากกว่าโรงเรียน แต่คือบ้านหลังที่สองที่สร้างคนดี คนเก่ง มีความสุข เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของชุมชน ด้วยการบริหารจัดการที่เป็นระบบ บุคลากรที่มีคุณภาพ และการันตีด้วยผลงานที่น่าภาคภูมิใจ ทางโรงเรียนพร้อมที่จะพัฒนานักเรียนให้เติบโตอย่างเต็มศักยภาพ และเป็นที่ภาคภูมิใจของผู้ปกครองและสังคมต่อไป โรงเรียนอนุบาลคำตากล้าขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ
เด็กสกุลสามอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย